I อยากแชร์เรื่องนี้มากเพราะว่า I เล่าและภูมิใจมาก I ไปงานดินเนอร์กับสามี I ที่เขาเรียนอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็เจอเขาครั้งแรกเขานั่งอยู่ข้างๆพี่พี่วู้ดดี้สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับ ผมท็อปนะครับอ๋อท็อปทำอะไรครับ ผมทำเป็นแพลตฟอร์มมันเป็นใหม่เขาเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีผมก็แบบ I don't know what it was อะไรอะไรคริปโตคริปโตอะไรครับคริปโตครับผมผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนี้ แล้วผมว่าประเทศและโลกและสังคม ผมก็บอกว่าอ๋อ good for you, good for you แล้วตอนกลับบ้านนะฮะตอนถ่ายรูปนิดนึงแล้วก็สามีบอกว่า who was that อืมชื่อท็อปว่าทำอะไรอ๋อทำแบบแพลตฟอร์มอะฝันที่ฝันเป็นยังไง แล้วก็ผ่านมาสี่ห้าหกเจ็ด I almost a decade, and I'm like so proud of him every time every time I message him เห็น I ก็กลับไปดู message แรกที่เราคุยกัน พี่บอกว่าเฮ้ยเราผมอยากจะเล่าให้ฟังนะ like I didn't really listen to you, and you taught me to listen to everyone that comes into my life. I ไม่ได้แบบ um, curious อะในวันนั้นเออ I รู้สึกว่า I รู้หมดแล้ว I don't need to know what crypto is แต่เขาอะทำให้ I แบบ เดี๋ยวนี้เราฟังใครแล้วแบบอยากรู้อยากรู้ไปหมดเลยอ่ะเออบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะขอบคุณคุณท็อปที่ทำให้พี่แบบ stay curious ตลอดเวลา